สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอประโยชน์ของน้ำอัดลมนะครับ ก็จะมาเสนอด้วยกันสองวิธีนะครับ ก็วิธีแรกนะครับก็จะเป็นการใช้น้ำอัดลมกำจัดมดนะครับ ก็จะใช้น้ำอัดลมเพียวๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะครับ ก็สามารถกำจัดมดนะครับ นี่นะครับน้ำอัดลมนะครับ ก็น้ำอัดลมนะครับก็สามารถเราเอาไปฉีดพ่นตรงไหนก็ได้ครับ คือไม่เป็นพิษภัยนะครับ หรือมดอยู่ในห้องนอนเรา เราก็สามารถเอาไปฉีดได้นะครับ ก็ไม่เป็นมลพิษนะครับ หรือจะมดขึ้นตามครัวบ้านเรานะครับ แล้วก็สามารถใช้น้ำอัดลมนะครับ ฉีดพ่นนะครับ ก็ทำให้มดตายนะครับ ก็จะทำการทดลองให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นขวดของน้ำยาฉีดกระจกนะครับ ก็เราใช้หมดแล้วแล้วก็ไม่อย่าทิ้งขวดนะครับ มีประโยชน์นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเทใส่นะครับ ก็แล้วแต่เราจะใช้เยอะหรือไม่เยอะครับ ถ้าเราจะฉีดเยอะแล้วก็เทเยอะนะครับ ก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับก็เป็นยากำจัดมด ไม่เป็นสารพิษนะครับ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เราก็จะไปดูกันเลยนะครับ วิธีนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นมดไหมครับ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำอัดลมเราฉีดนะครับ ดูซิว่าผลลัพธ์เขาจะออกมายังไงนะครับ ตอนนี้มดขึ้นที่บ้านเลยนะครับ ห้องเป็นห้องพระนะครับ เราฉีดดูเลยนะครับ คือเป็นน้ำอัดลมอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะครับ เดี๋ยว เพื่อนคอยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดให้ทั่วเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกลัวกระเบื้องหรืออะไร จะด่างหรือเป็นรอยคราบแล้วก็เวลาฉีด เสร็จมดเขา ตายแล้วเราก็หาผ้ามาเช็ดได้นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆดูนะครับมด ตอนนี้มดก็ ไม่เดินนะครับ ก็ยัง ยังไม่ตายนะครับ ก็รอสักพักก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆ หลังจากเราฉีด ไว้สักพักหนึ่งนะครับ มดก็ ตอนนี้นะครับก็แน่นิ่งไปแล้วนะครับ ก็ในตัวของน้ำอัดลมนะครับ ก็จะมีสารที่กำจัดมดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ จำไม่ได้ครับว่าชื่อสารอะไรนะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอันตรายต่อ คนเราหรือเปล่านะครับ เวลาเรา ดื่มเข้าไปนะครับ นี่ครับ แน่นิ่งไปหมดแล้วนะครับ ก็ใช้น้ำอัดลมกำจัดมด ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับประโยชน์ของน้ำอัดลมนะครับ วันนี้จัดสองคลิปสองวิธีเลยนะครับนะครับแล้วเราก็มาดูประโยชน์ของน้ำอัดลม ประโยชน์ที่สองกันเลยนะครับ ก็จะเป็นการ ล้างคราบน้ำมันนะครับ แล้วก็คราบ สนิมนะครับ ที่เกาะอยู่ตามแก๊สหัวแก๊สของเรานะครับ ก็จะ ใช้นี่ครับเป็น ยาสีฟันครับ แค่นี้พอนะครับ ผสมนะครับ จะผสมกับน้ำอัดลมนะครับ นะครับ แล้วก็ผสมให้พอประมาณครับ ดูอยู่ที่เราจะใช้แค่ไหนนะครับ ก็ผสม แล้วก็จะคนด้วย หาอะไรมา ครับ เราก็จะใช้ไม้มาคนนะครับ ให้ยาสีฟันนะครับ เข้ากับ ละลายเข้ากับน้ำอัดลมเรานะครับ แล้วก็จะทำการฉีดพ่นนะครับ บริเวณที่เป็น คราบน้ำมันนะครับ ครับก็จะ คนตีให้เขาละลายเข้ากับ น้ำอัดลมเราเขาก็ดูสีนะครับ ก็จะเป็นฟองนะครับ จะใช้ยาสีฟันยี่ห้อไหนก็ได้นะครับไม่จำกัดยี่ห้อนะครับ นี่นะครับจะเป็นคราบน้ำมันนะครับที่เกาะตามเตาแก๊สเรานะครับ ก็จะใช้ น้ำอัดลมกับยาสีฟันนะครับ เราก็จะฉีด ให้ทั่วเลยนะครับ ฉีดใส่ขอบนะครับเพื่อให้เขากัดตรงนี้นะครับเป็น คราบน้ำมันที่แข็งตัวแล้วนะครับ ก็ตามพื้น ฉีดให้ทั่วนะครับแล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ สิบนาทีหรือสิบห้านาทีนะครับแล้วค่อยมา ใช้ผ้า สะอาดเช็ดนะครับ ก็ตามผนังก็จะมีรอยนะครับรอยน้ำมันเรากระเด็นนะครับเวลาเราทอด ทำอาหารนะครับ ก็ เตาแก๊สอันนี้ครับผม ก็เก็บ สะสมน้ำมันไว้นะครับเพื่อเอามาทำคลิปนะครับ คือไม่เช็ดนะครับเพื่อมาทำคลิปนี้นะครับ ครับ เราจะทิ้งไว้สิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากเราทิ้งไว้สิบห้านาทีแล้วนะครับ นะครับหลังจากที่เราฉีดแล้วก็ทิ้งไว้ สิบห้านาทีนะครับเราก็จะ ใช้ผ้าธรรมดาหรือผ้า ขาวเรานะครับเช็ด ทำความสะอาด อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรา เช็ดด้วยผ้าสะอาดแล้วนะครับ ก็จะ ได้ ลักษณะนี้นะครับออกมานะครับ ก็จะเป็นเงาเลยนะครับ เงามากนะครับ เงาถึงขนาด บีบสิวได้เลยนะครับ ก็ดูนะครับนี่ครับ ผมก็ยังไม่เชื่อตัวเองนะครับว่า ประสิทธิภาพของ น้ำอัดลมนะครับ นี่นะครับ สุดยอดครับคราบน้ำมันหรืออะไร สิ่งสกปรกที่มีนะครับ ก็ หลุดหายไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ จะเป็น ที่เตาแก๊สเราครับก็ ดูนะครับเงาเลยนะครับ สามารถสะท้อนได้เลยนะครับ นี่นะครับ สะท้อนแสงได้เลยนะครับ ก็วิธีนี้นะครับ ก็ใช้ได้กับ ทั้งแม่บ้านและพ่อบ้านนะครับ เพราะว่าสมัยนี้นะครับ ก็แม่บ้านก็ทำงานนะครับ พ่อบ้านก็ทำงานนะครับ ถ้าใครมีเวลา ทำ ก็ทำแทนกันได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องให้แม่บ้านทำอย่างเดียวนะครับ เพราะแม่บ้านก็เหนื่อยนะครับ ไหนจะทำงานนอกบ้าน ไหนจะมาทำงานในบ้านอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ